สวัสดีครับ นี่คือช่อง LeeonGame และนี่คือช่วง Honda ปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ขี่ Honda Super Cub นะครับ แล้วอยากรู้ว่าการเติมลม การตั้งโซ่ การตั้งเบรกนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามในคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นช่วงระยะเวลาไปนะครับทุกคน โดยช่วงแรกนั้นผมจะพูดถึงเรื่องการ เติมลมก่อนนะครับ และต่อไปก็คือการตั้งโซ่ให้ได้แบบมาตรฐานนะครับ แล้วตามที่ผมศึกษามานะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวมันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ เดี๋ยวดูช่วงถัดไปนะครับ แล้วก็การตั้งเบรกนะครับ ว่าทำยังไงตั้งยังไงไม่ให้มัน กินล้อเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งเบรก ลึกเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ล้อมันหนักนะครับ แล้วจะวิ่งไม่ออกนะครับ เอาละมา เดี๋ยวไปดูที่การเติมลมกันก่อนเลยนะครับ เมื่อเราจะเติมลมนะครับ เรามาดูที่มาตรฐานกันก่อนนะครับ มาตรฐานของเขาเนี่ย เมื่อมีผู้ซ้อนท้ายนะครับ เขาจะให้เราเติม หน้า 29 หลัง 41 นะครับ แต่ว่าเมื่อขับขี่คนเดียวเนี่ย เขาจะให้เราเติม 29 หลัง 33 นะครับ ถามว่าทำไมหลังจะต้องเติมมากกว่าล้อหน้านะครับ เพราะว่า คุณดูที่ตัว โช้ครถนะครับ โช้ครถเนี่ยมันจะมีระยะที่สั้นกว่าของตัวเวฟนะครับ เพราะว่าคัสซีของ Super Cub เนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับ ตัวโช้คหลังเนี่ยมันจะมีระยะที่สั้น เมื่อมันมีระยะที่สั้นเนี่ยการยุบตัวมันก็เร็วขึ้นไวขึ้นใช่ไหมครับ แล้วโดยเฉพาะโช้คของ Super Cub เนี่ยมันนิ่มมาก ต้องบอกทุกคนว่านิ่มมากครับ แต่ว่าปัญหาก็คือเมื่อผมเติมตามมาตรฐานนะครับ ปรากฏว่า ผมใช้รถมา 7,700 โลครับ ปรากฏว่าโช้คหน้าดันนิ่มกว่าโช้คหลัง โอ้โห ผมปวดเฮดเลย แล้วเรื่องโซ่เนี่ยผมก็ตั้งตามมาตรฐานที่ Honda บอกด้วยนะครับ มันก็ไม่ได้ดึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไปนะครับ พอขับขี่ไปขับขี่ไปปรากฏว่าโช้คหน้ามันนิ่มกว่า พอโช้คหน้านิ่มกว่าเนี่ย เวลาเราเบรกใช่ไหมครับ ขออภัยครับ เวลาเรานั่งเนี่ย เรานั่งลงไปนะครับ ปรากฏว่า หน้ามันยุบลงไปมากกว่า โช้คหลังครับ ทำให้เวลาเราเบรกเนี่ย หรือว่าเราขึ้นลูกระนาดเนี่ย พอเรานั่งลงไปแล้วโช้คมันยุบลงถูก ต้องไหมครับ แล้วพอเวลาเราขึ้นลูกระนาดเนี่ย แน่นอนว่าพื้นที่ระหว่างที่ให้โช้คมันยุบเนี่ย มันก็เหลือแค่นิดเดียว พอขึ้นลูกระนาดปุ๊บ โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ ขนาดผมขี่เบาๆนะครับ พอกดเบรกเนี่ย โช้คหน้ามันก็จะยุบลงมาอีก แล้วพอขึ้นลูกระนาดมันไม่มีระยะให้ยุบแล้ว โอ้โห ดังกึกเลยครับทุกคน ผมก็คิดว่าโอ้โหถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปไปมามาแน่นอนว่าลูกปืนล้อหน้าเดี๋ยวมันจะต้องแตกแน่นอน ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ แล้วก็ ผลก็คือ เมื่อผมเติมตามมาตรฐานอีกเนี่ย ทำให้หน้ามันต่ำลงนะครับ เพราะว่า ล้อหลังเขาให้เติม 33 หน้า 29 ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าโช้คหน้ามันนิ่มกว่าโช้คหลัง ระยะยุบมันก็เลยไวกว่าโช้คหลังนะครับ แต่เวลาเรานั่งไปอีกเนี่ยหน้ามันก็จะกด ถ้าใครยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ ถ้าใครยังใส่เบาะเดิมอยู่เนี่ย จะรู้เลยว่าเบาะเดิมมันใหญ่มากทำให้เวลาเรานั่งเนี่ย เราต้องกระเถิบมาด้านหน้านะครับ พอเรากระเถิบมาด้านหน้าเนี่ย ระยะยุบของโช้คเนี่ย มันก็จะไป ขออภัยครับ น้ำหนักของเราเนี่ย มันก็จะไปอยู่ที่โช้คหน้านะครับ แทนที่มันจะไปอยู่ในโช้คหลังนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเปลี่ยนเบาะมาแล้วก็ตามนะครับ แล้วผมก็กระเถิบมานั่งตรงสุดเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าด้วยความที่โช้คหน้ามันนิ่มกว่า ระยะยุบน้ำหนักของเราเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่โช้คหน้า เหมือนเดิมนะครับ แล้วพอผมเติมตามมาตรฐานแล้วเวลาวิ่งไปวิ่งไปเนี่ย ถนนเมืองไทยเราก็รู้อยู่นะครับ ว่ามันจะ slope ซ้ายขวาไม่เท่ากัน ปรากฏว่ายางมันไม่ได้กินตรงกลางนะครับ <laughs> ยางมันไปกินข้างๆ แล้วเวลาวิ่งไปวิ่งไปเนี่ย มันเกิดอาการหน้าสั่นนะครับ เหมือนเวลาเราวิ่งสะดุดพวกก้อนกรวดอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า หลังมันสูงกว่าข้างหน้านะครับ พอข้างหน้ามันยุบลงไปเนี่ย มันก็ไปกดยางหน้ามากมากขึ้นนะครับ พอกดยางหน้ามากขึ้น มันก็เกิดอาการกินไม่เท่ากันนะครับ แล้วถนนเมืองไทยเราก็รู้อยู่ว่ามัน slope ไม่เท่ากัน วิธีแก้นะครับ ให้รถมัน balance นะครับ ระหว่าง โช้คหน้ากับโช้คหลัง วิธีแก้ทำไงรู้ไหมครับ แน่นอนครับ เวลาเราเติมลมเนี่ย เราก็สลับกันเลย ไม่ต้องไปคิดสูตร ไม่ต้องไปหาสูตรใหม่ครับ ให้เราเติมหลัง 29 หน้า 33 แล้วทีเนี้ยเนี่ย เวลาเราเบรกเนี่ย หรือว่าเวลาเราขึ้นลูกระนาดเนี่ย มันก็จะ balance พอดี แล้วมันจะไม่ส่งผลต่อลูกปืนรถมากนะครับ ทำไมผมถึงให้เติม ใหม่นะครับ โดยสลับ ระหว่างหน้ากับหลังนะครับ เพราะว่า โช้คหน้าเนี่ยมันดันนิ่มกว่าโช้คหลังนะครับทำให้ระยะยุบเวลาเรานั่งลงไปเนี่ยมันก็ตามที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ก็มันก็ยุบมากกว่า ทีนี้เราก็ต้องสลับกันโดยเฉพาะว่าถ้าเราเติมหน้า 33 หลัง 29 การที่เราเติมลมเพิ่มขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มความสูงของล้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากพิสูจน์นะครับ ลอง ให้เติมหน้าสัก 20 หลังสัก 30 นะครับ เพื่อนๆจะรู้เลยว่าการที่เราเติมลมมากหรือน้อยเนี่ย มันส่งผลต่อความสูงของรถด้วยนะครับ ก็ให้ทุกคนเติมตามนี้นะครับ เติม หน้า 33 หลัง 29 เพื่อ แก้อาการที่โช้คมันยุบเยอะนะครับ จะได้เพิ่มระยะ ความสูงของรถหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องวิธีแก้เนี่ย วิธีแก้แบบถาวรเลยนะครับ แน่นอนว่าทุกคนถ้าไม่อยากให้โช้คมันยุบเยอะต้องไปเซ็ตน้ำมันโช้คใหม่นะครับ โดยที่การที่เติมน้ำมันโช้คไปให้ มากกว่ามาตรฐานนะครับ แต่ว่าถ้าอยากแก้แบบให้จบจริงๆ ก็ต้องไปเปลี่ยนสปริงโช้คนะครับ แต่ว่าสปริงโช้คหน้าผมเคยดูของ YS แล้วมันประมาณ 7,000-8,000 เลยนะครับ ก็ ผมคิดแล้วไม่ไหว แต่สำหรับใครถ้าไม่มีทุนนะครับ ให้เรา เติมลมหน้า 33 หลัง 29 ไปนะครับ เพื่อให้ ลมยางนะครับทำให้ล้อมันสูงขึ้น จะได้แก้อาการแบบว่าหน้ายุบเยอะนะครับ ถ้าไม่งั้นถ้าทุกคนเติมตามมาตรฐานไปนะครับ มันจะทำให้ทุกคนปวดหลังด้วยนะครับ เพราะว่าหน้ามันยุบลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เวลาเรานั่งลงไปเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไม <laughs> Honda ทำโช้คหน้ามันนิ่มกว่าโช้คหลัง ทำให้เวลานั่งลงไปมันดันยุบนะครับ พอยุบแล้วหน้ามันกดนะครับ ผมก็ว่าทำไมเวลาขี่ไปขี่ไปมันปวดหลังว่าทั้งที่เรา ตั้งโซ่ตามไอ้นี่นะครับ ตามมาตรฐานแล้วก็ เติมลมตามมาตรฐานนะครับ ทีนี้พอผมมาเติม หน้า 33 หลัง 29 รู้สึกว่ารถมัน balance ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้เวลาขึ้นลูกระนาดหรือว่าการขับขี่ปกติ หรือว่าการเบรกหน้าเนี่ย มันก็ ไม่ยุบเยอะนะครับ ทีนี้ผมก็บอกเรื่องการเติมลมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการตั้งโซ่กัน โดยเฉพาะวิธีการตั้งโซ่เนี่ย ผมจะแนะนำ แบบมือใหม่ไปเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งโซ่กัน มาดูที่วิธีการตั้งโซ่นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็คือประแจปากตายนะครับ หรือว่าประแจปากตายก๊อกแก๊กแบบผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน Shopee อีกทีนะครับ ประแจปากตายที่เราจะใช้ขันหางปลานะครับ ก็จะมีเบอร์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มีเบอร์ 12 นะครับ กับเบอร์ 10 นะครับ อย่างแรกเลยเมื่อทุกคนจะต้องการดูโซ่นะครับ ให้ทุกคนขันตัวบังโซ่ออกก่อน โดยวิธีการขันเนี่ยให้เพื่อนๆ ขันออกนะครับ ขันออก ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตอนใส่ก็ให้ทุกคน ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่ว่าตอนถอดเนี่ยให้ทุกคนขัน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็น่าจะไม่งงนะครับ เอาแหละ และทีเนี้ยเวลา เราจะ ถอดล้อ ไม่ใช่ เราจะถอดน็อตนะครับ เราจะคลายน็อตแกนล้อเนี่ย ให้ทุกคน เอามือหนึ่งจับตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวอันนี้มันเลื่อนนะครับ แล้วก็ ทุกคนก็ถ้าจะคลายนะครับ ให้กดตรงนี้ลงไปนะครับ กดลงไปนะครับ อย่างงัดขึ้นนะครับ ถ้างัดขึ้นเดี๋ยวเกลียวเสียนะครับ กดลงไปนะครับ พอกดลงไปปุ๊บ แล้วก็ขันไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้น็อตตรงนี้มันจะคลายถูกต้องไหมครับ พอมันคลายเสร็จเนี่ย แล้วทีเนี้ยเราก็มาตั้งหางปลาได้เลย การตั้งหางปลานะครับ ให้ทุกคนเอาประแจเบอร์ 12 เนี่ยจับด้านในไว้นะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 10 เนี่ย ขันตรงน็อตด้านหลังออกนะครับ โดยการขันออกนั้นให้ทุกคนขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ พอน็อตหลังตรงนี้มันคลายแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็มา คลายตรงข้างหน้านะครับ คลายออกนิดเดียวนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โดยการคลายก็แน่นอนครับ ทวนเข็มนาฬิกาแบบเดิม แต่ทีนี้เวลาขันเข้าเนี่ย ก็ให้ทุกคนขันตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อทุกคน คลายน็อตตรงนี้ออกทั้ง2ตัวแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนตบล้อเข้าไปนะครับ ตบ เพราะว่าการตบล้อเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มันเท่ากันนะครับ ทีนี้เมื่อเราตบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูตรงโซ่กันครับ สมมุติว่าโซ่อันนี้มันหย่อนแล้วนะครับ สมมุติว่ามันหย่อนนะครับ มันหย่อนโดย ตรงกลางเนี่ย มันคล้ายๆตกท้องช้างนะครับ ทุกคนก็สังเกตท้องช้างไว้นะครับ ท้องช้างมันจะหย่อนลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้ามันหย่อนมาอย่างนี้เยอะๆเนี่ย แสดงว่าโซ่มันหย่อนแล้วนะครับ แน่นอนครับ เราก็ขันน็อตข้างหน้าตรงนี้นะครับ ขันเข้าไปนะครับ ทุกคน ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ ตรงนี้ บางทีมันต้องถ่ายหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ บางทีผมพูดผิดพูดถูกนะครับ ก็ขันเข้าไปตามเข็มนาฬิกานะครับ พอขันเข้าไปตามเข็มนาฬิกาเรื่อยๆเนี่ย โซ่มันจะตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะขันตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนมาหมุนล้อนี่ก่อน หมุนล้อ ทำไมผมบอกให้ทุกคนหมุนล้อใช่ไหมครับ เพราะว่าช่วงของโซ่นั้นมันจะมีช่วงที่ตึงช่วงที่หย่อนนะครับ ให้ทุกคน หมุนแล้วก็ใช้นิ้วแตะๆไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่โซ่มันตึงนะครับ โซ่มันตึงกว่าตรงจุดทั่วไปนะครับ อ่ะ อันนี้ตึงแล้ว สมมติว่าตรงนี้ตึงแล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้ตึงแล้ว ก็ให้ทุกคน ใช้ เวอร์เนียร์หรือว่าใช้ ตัวไม้บรรทัดก็ได้นะครับ โดยที่ทุกคนมาตั้งให้ได้ในระยะ1นิ้วนะครับ อ่ะ น่าจะ1นิ้วแล้วแหละ โอเค 1นิ้วแล้ว เมื่อทุกคนตั้ง1นิ้วแล้วนะครับ ให้ ดูตรงขีดด้านล่างไว้นะครับ ให้ด้านล่างตรงเนี้ยมันตรงกับแนวของโซ่นะครับ แล้วทุกคนก็ดันขึ้นไปนะครับ เมื่อเราดันขึ้นไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ตัวแนวโซ่เนี่ยมันตรงกับขีดด้านบนพอดีก็คือแนวด้านบนที่เป็นเลข0นะครับ นั่นก็แสดงว่าคุณได้ตั้ง1นิ้วแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราตั้ง1นิ้วเสร็จเราก็ไปขัดด้านนู้นนะครับ โดยที่การตั้ง mark นะครับ mark ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ เมื่อล้อหน้ากับล้อหลังมันตรงแล้วนะครับ แต่ว่าบางทีทุกคนนะครับ มันจะมีปัญหาว่ามันเป็นเศษส่วนเกินนะครับ เศษส่วนเกินเนี่ย ถ้ามันห่างแค่มิลเดียวเนี่ย มันไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ามันห่าง 4 มิล 3 มิล 4 มิลเมื่อไหร่ แน่นอนครับ เวลา เราวิ่งไปเนี่ย ล้อมันจะเฉใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ใช้เวอร์เนียเหมือนเดิม โดยที่เรามาวัดที่หางปลานะครับ เวอร์เนีย ง้างออกฟึบ เราก็เกี่ยวจาก ตัวสวิงอาร์มหางปลานะครับ เกี่ยวมา เกี่ยวปุ๊บ แล้วเราก็ มาวัดตรงท้ายของหางปลานะครับ เดี๋ยวดูซิวัดได้เท่าไหร่เอ่ย เอาแหละ ตัวนี้ วัดได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออ่านแป๊บหนึ่ง วัดได้ประมาณ 2 นิ้วกับอีก 7 มิลนะครับ 2 เซนกับอีก 7 มิล โอเค อันนี้สมมุติว่าข้างซ้ายเนี่ย เราตั้งโซ่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ได้ 1 นิ้วตามมาตรฐานแล้ว ข้างซ้ายเนี่ย 2 เซน 7 มิลถูกต้องไหมครับ ข้างขวาแน่นอนครับ เราทำเหมือนกันนะครับ เราก็เกี่ยว ตรงนี้ เกี่ยวตรงท้ายหางปลานะครับ แล้วก็ลากขึ้นมา จากนั้นก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับ ดูซิว่ามันเท่ากันไหม 2 เซน 7 มิลเท่ากันไหม เดี๋ยวผมอ่านแป๊บนึงนะครับ โอเค 2 เซน 7 มิลเท่ากัน วิธีการที่เราใช้เวอร์เนียวัดหางปลานะครับ มันจะทำให้ค่าของล้อเนี่ยได้ระยะมากกว่าที่เราดูขีดนะครับ บางทีเราดูขีดเนี่ยเราต้องเล็งถูกต้องไหมครับ พอเล็งปุ๊บ สมมุติว่ามันมีเศษส่วนแบบนี้ มันมีช่องเศษส่วนแบบนี้ มันไม่ตรงกับขีดด้านหลังนะครับ แน่นอนว่า ประสบการณ์ที่ผมใช้รถมาเนี่ย มันต้องมีสักช่วงหนึ่งอะที่เราตั้งเฉ ถ้าเราใช้เวอร์เนียวัดแบบนี้นะครับ มันจะได้ค่าที่ตรงกันทางข้างหน้าและข้างหลังนะครับขออภัยครับ ทางข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ทำให้ เราไม่ต้องมาเล็งแนวของล้อนะครับ ว่ามันตรงไม่ตรง วิธีการแบบนี้ผมก็ได้จากน้องที่เขาเป็นช่างมานะครับ แล้วเขาออกทริปนะครับ อันนี้ก็พี่ๆในกลุ่มเขาแนะนำมาอีกที แต่ว่าเมื่อทุกคนนะครับใช้รถไปเนี่ย สมมติว่ารุ่นเก่าๆนะครับ ใช้รถไปประมาณ1ปีเนี่ย ทุกคนเวลาถอดล้อนะครับ ทุกคนก็ต้องมาดูตัวหางปลานะครับ เมื่อถอดออกมาเนี่ย ทุกคนให้มานัด ให้มาวัดตรงรูของหางปลานะครับ รูที่มันคล้องตัวน็อตอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้รถไปใช้รถไปเนี่ย มันจะเกิดการกระแทก หางปลาเนี่ย รูของหางปลาเนี่ย มันเกิดการขยายได้นะครับ ทุกคนก็ต้องมาวัดก่อนว่ารูของหางปลาทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันเท่ากันไหม ถ้ารูของหางปลาทั้งซ้ายทั้งขวามันเท่ากันเนี่ย เวลาเราตั้งโซ่เนี่ย มันจะได้เกิดการดึงเท่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมบอกเพื่อนๆไว้นะครับ และทีนี้มาถึงตอนที่เราจะใส่แล้วนะครับ เมื่อเราจะใส่เนี่ย เทคนิคของผมเนี่ย เวลาที่ผมจะขัน หางปลา น็อตหางปลาด้านหลังเข้าไปนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราไม่ล็อก น็อตเพลาแกนล้อก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ขันให้มันแน่นก่อนเนี่ย เวลาเราขันเข้าไปเนี่ย บางทีมือซ้ายกับมือขวาเราเนี่ย มันเกิดการดึงไม่เท่ากันนะครับ พอเกิดการดึงไม่เท่ากัน ไอ้ตรงเนี้ยมันจะคลาดเคลื่อนนะครับ วิธีก็คือเรามาล็อก ขันตรงนี้ให้เข้าไปให้สุดก่อนนะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องหมุนน็อตหางปลาเข้าไปนะครับ พอเราขันตรงเนี้ย ขันเข้าเนี่ย เราขันขึ้นนะครับ ดึงขึ้นให้มันแน่นนะครับ เอาแค่พอแน่นนะครับ พอน็อตแกนเพลาล้อมันแน่นแล้ว ทุกคนก็มาขันน็อตตรงหางปลาด้านหลังนะครับ โดยที่เราจะต้องจับไว้แบบเดิมนะครับ จับไว้แบบเดิมแล้วเราก็ขันน็อตหางปลาเข้านะครับ ให้มันแน่นนะครับ วิธีนี้ตรงหัวน็อต ตรงหางน็อตหางปลาเนี่ย มันก็จะได้ไม่เคลื่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งใหม่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการตั้งเบรกกันครับ มาถึงวิธีการตั้งเบรกของ Super Cub นะครับ Super Cub เนี่ยต้องบอกว่ารถรุ่น 110 ซีซีนะครับ เบรกหน้ามันจะเป็นทั้งดัมหน้าและดัมหลังนะครับ แน่นอนว่าการตั้งนั้นก็เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะทุกคนเนี่ย เวลาทุกคนรู้สึกว่า เวลาขับขี่ไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบรกลึกจังเลยอ่ะ มันเบรกลึกเราไม่ถนัดอ่ะ บางทีมันลึกเข้ามาระดับนี้นะครับ เวลาทุกคนจะตั้งนะครับ ให้ทุกคน มากดตรงนี้ไว้นะครับ ให้มือนึงทุกคนกดตรงนี้ แล้วทุกคนก็หมุนตรงนี้เข้าไปนะครับ โดยที่การหมุนเข้าเนี่ย ให้ทุกคน หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปนะครับ การถอนออกก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันจะถอนออก ถ้าทุกคนจะตั้งนะครับ อันนี้ผมมือเดียวผมไม่ถนัดนะครับ ต้องขอไปด้วยนะครับ ถ้าทุกคนจะตั้ง ให้ใช้มือขวากดตรงนี้ไว้ หรือว่าให้ เพื่อนๆกำเบรกไว้ก็ได้นะครับ พอกำเบรกไว้เนี่ย มันจะยุบเข้าไปนะครับ พอมันยุบเข้าไปเนี่ย เราก็กดนิดนึง แล้วก็หมุนตรงนี้เข้าไป ทั้งหน้าทั้งหลังการตั้งเหมือนกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าทุกคนตั้งเบรก ลึกเกินไปนะครับ ก็คือ เราเบรกตรงเนี้ยกำไปนิดนึงอ้าวเบรกแล้ว ถ้าทุกคนตั้งลึกเกินไปนะครับ แน่นอนว่ามันจะทำให้ล้อ มันไม่หมุนนะครับ หรือว่าถ้ามันหมุนมันจะต้องใช้กำลังเครื่องเยอะนะครับ อันนี้ให้ทุกคนมาคลายน็อตออกก่อนนะครับ แล้วก็หาระยะที่พอดีนะครับ ในการที่เราจะตั้งเบรกนะครับ หรือไม่ทุกคนตั้งเสร็จแล้วลองวิ่งดูก็ได้ครับ ลองขี่วิ่งดู ถ้ารู้สึกว่าล้อมันหนักๆนะครับ แน่นอนว่าอันนั้นแหละ เราตั้งเบรกลึกเกินไป ก็ให้ทุกคนมาคลายเบรกใหม่นะครับ โดยที่ ระยะการเบรกเนี่ย ให้ทุกคน กดเบรกเข้าไปนะครับ ประมาณสัก ให้มันยุบเข้าไปประมาณสัก นิ้ว2นิ้วก็ได้ครับ ถ้าสัก2นิ้วเนี่ยกำลังดีนะครับ แบบผมเนี่ยนะครับ ให้มันยุบเข้าไปสัก2นิ้วก็กำลังดี อันเนี้ย เบรกมันจะได้ไม่ไปกินกับวงล้อนะครับ จะได้ไม่ทำให้ล้อรถหนักนะครับ แน่นอนครับเบรกหลังก็เหมือนกันนะครับ ให้เรา ดันเข้าไปนะครับ ถ้าเราตั้ง เบรกเข้านะครับ ให้เราดันตรงนี้เข้าไป แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปนะครับ ส่วนการคลายเบรกก็ให้ทุกคนดันตรงมือลิงนะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ โดยการตั้งเนี่ยให้ระยะ ยุบของเบรกหลังเนี่ยมันลงไปสัก 2 นิ้วนะครับกำลังดีนะครับทุกคน เอาละครับ บางช่วงผมก็อาจจะพูดวกวนไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าผมก็เอาเทคนิคทั้งหมดเนี่ยมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆที่ขับขี่ Super Cub นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ LeeonGame ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ